บ้านมันก็ซ่าเหี้ยทำไมไม่ได้ใช่ไหม hardcore โอ้
สวัสดีวันสงกรานต์ด้วยครับ นี่ชูวิทย์ครับ เดี๋ยววันนี้เรามาเล่น Minecraft Zombie Apocalypse กัน บอกได้เลยครับว่าช่วงแรกค่อนข้างลำบากมากครับ แต่จะเป็นยังไงรอติดตามรับชมได้ครับ
โอ้โห หลุมอะไรวะเนี่ย เมื่อก่อนอาจจะมีเครื่องบินมาทิ้งระเบิดก็ได้ อาจจะเป็น JDAM หรือไม่ก็ GBU กูก็ไปเรื่อยเลย คงไม่มีตัวอะไรสปอนหรอกเนาะ ขอเข้าไปดูหน่อย มันก็เสียวๆครับ มืดแบบเนี้ย แต่รอบนี้มันไม่น่าเยอะเหมือนรอบก่อนนะเพราะรอบก่อนมัน hardcore มันจะแบบนั่นไงกูว่าแล้ว พักมาแล้ว1911คู่ใจของผม เฮ้ย ยังไง ขึ้นมาถึงดาดฟ้าแล้ว ไม่มีครับ ตึกนี้โล่งเลย เห็นปลาอะไรแวบๆม่วงๆอะไรอ่ะ เฮ้ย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  ผมเห็นอะไรม่วงๆอ่ะ ของเหรอ อ๋อ สปอน โอ้โห ถึงว่า ไปดีกว่าครับ ไม่อยู่แล้ว มันน่าจะมีแบบ ยิงหัวและ headshot นัดเดียวตายบ้างนะต้องเฮ้ย เฮ้ย มาไงอ่ะ ผีหลอกเหรอ ดีดีดีก็มีกล่องเกิด เฮ้ย น่ากลัวว่ะ น่าจะ texture bug นะครับ ผมไม่ได้เป็นคนหลอน ผมปกติผมยังไม่ได้บ้า ทุกคนอย่าหาว่าผมบ้าเลย เฮ้ย villager เหรอ villager โอ้โหดีเจออีกแล้วครับ โอ้โชคเข้าข้างเราจริงๆ ขอบคุณสวรรค์ โอเค นอนได้แล้วครับ เช้าวันใหม่ที่สดใส โอ้โห สวยจัง พายุจะเข้าไหมเนี่ย เมฆแบบนี้ ได้เวลาสเลปหมู่บ้านกันแล้ว มันต้องแบบนี้สิ เมื่อวานมีคนมาดูผมคนหนึ่งครับ น่าจะคุณกันนะ โอ้โห ผมแบบตอนนั้นผมแบบไม่รู้เป็นไร มันเอื่อยๆครับ แบบ พูดกับเขาชวนผมพูดแล้วผมก็ไม่ได้ตอบเขาว่า โอ้โห รู้สึกผิดมากเลยอะ น้ำมันใสเกินนะจนผมมองไม่เห็นเลย ขนาดใส่แว่นตายังไม่ได้นะครับ อาจจะต้องใส่ออปตัสนะครับ น่าจะช่วยเราได้ แผนที่ผมจะทำไว้ก็คือจะทำเหมืองใต้บ้านครับผม อาจจะทำแบบเป็นรูลงไปก่อนแล้วก็แบบข้างล่างก็จะเป็นเหมืองครับ ได้ยินเสียง ผีคลาง ซอมบี้คลางอยู่ข้างล่าง คาดว่าข้างล่างน่าจะมีถ้ำ เป็นอุ้ยเฮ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 ้ย What the hell โอ้โหฟอฟอฟอเลยครับ โอ้ตายไป อย่ามาลูก มาก็สิ้นไป พ่อไปสำรวจหน่อย ถ้ำแบบนี้ไม่ค่อยมีซอมบี้นะ สบายใจได้หน่อย ไม่อยากไปแบบข้างล่างก็เจอโถงใหญ่ๆนะฮะอันนี้น่ากลัวจริงครับ เพราะอย่างรอบที่แล้วแม่งมาเป็น 20-30 ตัว โอ้โห ผมแม่งงงเลย มาได้ไงก็ไม่รู้ อุ้ยซันเฟอร์ ซันเฟอร์นี่ดีครับ ที่แรกนึกว่าเป็นแร่ขยะ แต่รู้สึกจะไป craft เป็น gunpowder ได้ บางทีเราก็รู้สึกเศร้า คนบางคนเขาไม่เคยสนใจเราเลย ขนาดเราทำให้เขาขนาดนั้นแล้ว บางทีอยากให้เขามานั่งฟังผมจังเลย แล้วก็ไม่ปิดไลฟ์หนี ช่างมันเถอะผมไร้สาระไปแล้ว ไม่ไม่ไม่เราไม่พูดเรื่องนี้ ผมชอบมากเลยใน mod เสียงซอมบี้เกมเนี้ย ใครเคยไปฟังไหม เนี่ย เวลามันตายที่ โอ้ เหี้ยตัว มีหลายตัวว่ะ โอ้หลายตัวมากครับข้างล่างเนี่ย เยอะมากเยอะมาก ไปแล้วครับไม่อยู่แล้ว สำรวจตรงนี้เป็นอะไร โอ้โหโถงโอ้ยหลุม เฮ้ยอะไรอะเพชรเหรอ เพชรหรือเปล่าครับ ไม่รู้ว่าเพชรหรือสนิก เฮ้ยอะไรอะ อุ้ยรางรถไฟ อ๋อเหมืองร้าง ว้าว เหมืองร้างทรงนี้ไม่เคยเห็นครับ เดี๋ยวไปสำรวจกัน โอ้โห เนี่ยผมเป็นคนที่แบบเจออะไรแล้วก็พวกนี้มันเซนซิทีฟมากอะครับ เนี่ยจริงๆ ถ้าเจอบรรยากาศอย่างเงี้ย ถ้าผมเล่นตอน เฮ้ย เหี้ยมาไงวะ เฮ้ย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  ชิบหายอยู่ดีๆก็เกิด ตัน มี มีซันเฟอร์กับทองแดงทองแดงไม่เก็บ กดกาก ทำไม Minecraft เขาไม่ทำแร่ให้แบบ มันดีๆบ้าง จริงๆแร่ทองแดงอ่ะมันหาง่ายก็จริงนะแต่แบบ น่าจะเพิ่มคุณสมบัติหน่อยคือแบบให้มันสร้างเป็นดาบได้ที่แบบมันคล้ายๆกับดาบทองไม่แรงเท่าแต่แบบความทนทานคล้ายๆกันนี้ก็โอเคนะใช้ไปแร่ให้มันขัดๆไปก่อนนะ เหมือนไฟเราจะหมดแล้วครับแล้วก็ไม้ก็หมดแล้วกลับบ้านโอเค ไม่มีแมงมุมเกิดด้วย ที่มากันเต็มอ้าวเฮ้ยมาจังใดเนี่ย มายังไงเนี่ย ไปไปไปจะไปแย่งเตียงท่านชีวิตเดี๋ยวเฮ้ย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  เปิดประตูทำไม จะล่อให้มันมากัดกูเหรอเอาเสร็จที่มึง ตายโอ้โห แม่งเลือดกระจายแล้ว นี่ผมทำบาปหรือเปล่าเนี่ย What? มันเป็นถนนใช่ไหมเนี่ยผมก็นั่งงงตั้งนาน มานะลูก เดดเอาไว้อะไรอ่ะ ผมไปสำรวจหน่อยดีกว่าเปรี้ยวครับช่วงนี้ มาอีกแล้ว อันนี้วิ่งมาวิ่ง2ตัวข้างหน้าโอ้โห3ตัว อย่าทำเลยอย่าทำกูเลย โอ้หลายตัวแล้วหลายตัวแล้ว6ตัว หลังเนี่ยคงเห็นอยู่ในคลิปได้ เพราะมันมาเป็น10-20 ตัวเราทำอย่างนี้ไม่ได้แล้ว โอ้โหกูไม่น่ารีบขึ้นเลย เฮ้ยเฮ้ยผีดาบเฮ้ยเฮีย ตีแรงจังวะ เฮ้ยมันตีลบเท่าไหร่เนี่ยมัน3ทีผมตายเลยโอ้ย เป็นไปเรื่อยๆวันนี้ชิวๆอยู่แล้ว เราต้องชิลได้ใช้ชีวิตให้ชิลก่อนที่เราจะต้องกลับไปทำงานนะที่แสนน่าเบื่อเหมือนเดิม อะไร ปลูกมันไปก่อนอ๋อเฮ้ยพ่อมึงวิ่งเร็วชิบหายเลยเหี้ย อะไรเนี่ยเฮ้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 ยวิ่งไม่เหี้ยแตกตัวนี้ยังไงก็ไม่รู้แบบวิ่งเร็วมากเลยอะ มันเหมือนมันวิ่งเหนือกว่าคนแบบที่วิ่งสปรินต์อีกนะสปรินต์ยังไม่เร็วนะเดี๋ยวคุณดูนะ เนี่ยมันไม่ใช่แล้วเนี่ยมัน เฮ้ยเนี่ยไม่ใช่แล้วอ่ะเนี่ยมันวิ่งเร็วทำไมมันเร็วเงี้ยอ๋อใช่ใช่มันลงมาเป็น free running เลยแบบมันเร็วเกินอ่ะโอ้โหมีศพเฮ้ยยังไม่ออกอีกเหรอเฮ้ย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  มันติดมันติดมันติด ตายซะ ผมตายซะ Die you motherfucker Yay dead พี่แจ็คนี่สองอันไปลุย จะมาเลยตัวโทษอะขอให้ฟาร์มก่อนโอ้โห แล้วโถงแม่งใหญ่ชิบหาย เนี่ยไอ้โถงใหญ่ๆเนี่ยมันจะมีแบบ ตัวเกิดมา 3-4 ตัวแล้วถ้ามันสุ่มเกิดเจอแบบเอ้ย อะไรอะไรหนอนหนอนอะไร แมงสาบ cockroach เฮ้ยเลเวล10แล้ว โอ้โหสินแร่เยอะจัง ถ้าในชีวิตจริงเราไปแบบ นั่งขุดหลุมแล้วขุดเจอแร่เงี้ยผมว่าแม่งรวยตายห่าเลยนะเนี่ย ผมพูดเลยถ้าผมรวยตายห่าเนี่ยผมจะเอาเงินจากที่ขุดแร่นะ เอาแร่ไปขายนะครับแล้วก็แบบ ผมจะเอาไปซื้อแบบโมเดล VTuber ครับเอาแบบแม่งที่แบบไม่ต้อง 2D Light เอาแม่ง 3D เลย ยอมลงทุนเลยประมาณสัก150,000 200,000เนี่ยไปปั้นโมเดล 3D แล้วก็จะไลฟ์สดในแบบใน VR Chat อะโอ้โหผมว่าแม่งโคตรเจ๋งเลยนะกูก็ไปเรื่อยเลย